Isuzu MU-X นะครับคุณผู้ชมคันนี้ หนึ่งจุดเก้า Active ใครที่ชอบสายประหยัดนะครับผมต้องคันนี้เลยปี สองพันยี่สิบ คุณผู้ชม แล้วเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลได้รถ เจ็ด ที่นั่งไปใช้งานกันแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับผมสภาพสวยกริบนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจอยู่นะครับสำหรับเจ้า Isuzu MU-X คันนี้นะฮะรีบติดต่อหาผมด่วนเลยนะครับราคาดีด้วยคุณผู้ชมใครชอบใครสนใจตามไปดูคลิปต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พบผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมใครที่อยากได้รถครอบครัวนะฮะแต่ไม่อยากได้ออปชันฟังก์ชันที่มันเยอะวุ่นวายนะครับอยากจะได้แค่รูปทรงดีไซน์รูปลักษณ์นะฮะต้องคันนี้เลย Isuzu MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบ คุณผู้ชม แล้วคันนี้ไมล์แค่ เก้าหมื่น โลนะครับกับราคาขายเพียงแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน แล้วได้รถปี สองพันยี่สิบ คุณผู้ชม ได้หน้า All New เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้ป้ายแดงล้านกว่านะสีบรอนซ์เงินรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะฮะมีให้ครบนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันสวยแค่ไหนนะครับอันนี้สปาขัดสีเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับอันนี้ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นสอง ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะได้ MU-X นะฮะตัวเจ็ดที่นั่งนะครับรถที่เรียกได้ว่าไม่เน้นออปชั่นแต่เน้นช่วงล่างการขับขี่สมรรถนะผมบอกได้เลยว่าคุ้มนะครับใน rate ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะฮะอ่ะได้อะไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูไฟนะครับโปรเจคเตอร์เลนนะฮะไฟปรับ อัตโนมัตินะครับแล้วก็ Daytime Running Light มีครบคุณผู้ชมนะฮะคันนี้นะครับกระจังด้านหน้าสวยใสไร้ริ้วรอยคุณผู้ชมเป็นสีดำด้านนะฮะนี่เป็นเขี้ยวสองเขี้ยวแบบนี้เลยนะฮะโลโก้อีซูซุจัดหนักจัดเต็มนะฮะ สวยมากนะครับผมฟังก์ชันออปชั่น เรียกได้ว่าไม่ได้ถือว่าเยอะแต่รูปทรงภายนอกดีไซน์ค่อนข้างที่จะหรูดูดีเลยคุณผู้ชมนะครับคันนี้ป้ายทะเบียน ห้าหกสามหนึ่ง กรุงเทพมหานครใครที่หาไว้ใช้งานอยู่ผมบอกได้เลยว่าคันนี้แหละตอบโจทย์แน่นอนฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถคมๆสวยๆแบบนี้คุณผู้ชม นี่สภาพสวยกริบนะฮะคันนี้ก็ ใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์นะฮะติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดทอโต้นะครับรอยต่อตัวรถเนี่ยแนบสนิทชิดเชื้อกันนะครับผม สีเสมอกันนะฮะคุณผู้ชมแต่ที่มันเหลื่อมๆเนี่ยนะฮะมันเป็นแสงนะจริงๆสีมันเสมอกันคุณผู้ชมนะฮะ สวยๆเลยนะครับซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะฮะไม่มีรอยบุบรอยเบียดรอยลักยิ้มนะฮะแม็กนะครับได้เป็นแม็กอัลลอยขอบสิบเจ็ดยางขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองยางนะครับผมเป็นดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ ดิสเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อแล้วเรียบร้อยนะครับสมรรถนะช่วงล่างแทบไม่ต่างอะไรจากตัวท็อปคุณผู้ชมนะครับโช้คอัพนะฮะปีกนกอิสระนะครับผมนี่มาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะ สวยๆแบบนี้ซอกนงซอกน็อตนะฮะพ่นกันสนิมมาแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมกระจกติดฟิล์มให้รอบคันนะฮะไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้กระจกเป็นสีดำด้านนะคะ มือเปิดนะครับได้โครเมียมสวยๆนะครับไม่ได้โครเมียมขออภัยสีเดียวกับตัวรถนะฮะติดพูดโครเมียมไปหน่อยนะครับผมสันเหลี่ยมตัวรถด้านข้างเป็นไงมุมสวยไหมคุณผู้ชมรถดูใหญ่โตกว้างขวางนะฮะบันไดเหยียบขึ้นได้ดำด้านนะครับติดฟิล์มมาให้รอบคันไม่มีเสื่อมสภาพนะฮะและให้ดูภายในนิดนึงนะครับดูรถกับผมนะฮะดูโครงสร้างเป็นหลักคุณผู้ชมนี่ซอกน็อตเสา เอ นะฮะต้องไม่มีรอยขันรอยถอดรอยประแจขันไขเนี่ยต้องไม่มี ซอกน็อตพวกนี้ต้องใสสะอาดคุณผู้ชมแผ่นพื้นนะครับตรงพื้น scuff plate นะฮะ ไม่มีรอยขึ้นขีดขีดข่วนมาเลยนะครับเรามาดูกันต่อคุณผู้ชมนะครับสำหรับซอกน็อตเสา บี นี่ทั้งสองข้างน็อตยึดบานประตูต้องไม่มีถอดไม่มีขันน็อตกลอนประตูเช่นเดียวกันนะครับผมต้องมี mark สีเดิมโรงงานนะฮะแบบนี้เลยคุณผู้ชมใหม่มากนะฮะไม่ได้เน้นออปชั่นแต่เน้น การขับขี่ที่ดีนะครับผมรูปทรงรถที่สวยงามผมก็แนะนำคันนี้ Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบ ภายในเบาะสีดำนะครับผมเป็นเบาะผ้านะฮะ ปีกบงปีกเบาะไม่มีล้มนะครับภายในเบาะใหม่มากเดี๋ยวไปสปาขัดสีให้อีกรอบหนึ่งด้านบนจะเป็นสีเบจนะครับใครที่อยากหารถไว้ใช้งานภายในบริษัทนะฮะไม่ได้อยากได้ออปชันที่มันเยอะๆนะครับเนี่ยคันนี้เลย MU-X นะครับผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์แผงประตูนะครับวัสดุก็ค่อนข้างที่จะดีนะเป็น ผ้านะครับที่วางแขนพักศอกเป็นผ้าหมดนะมือเปิดประตูได้สีเงินนะครับ สปอตเมนอาร์คฝาโปรงพวกฝาประตูพวกนี้สวยๆแบบนี้เลยนะฮะซีลยางซีลกาวสวยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะเนี่ยสันเหลี่ยมตัวรถคมๆเลยคุณผู้ชมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะ แล้วดูภายในนะครับลำโพงจัดมาให้แล้วหกตำแหน่งแน่นๆนะฮะ เอาแปดตำแหน่งเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับคันนี้นะด้านหน้าสี่ด้านหลังอีกสี่นะครับเบาะนะฮะ ผู้โดยสารแถวสองเนี่ยปรับ พับได้นะครับแล้วก็ที่วางแขนพักศอกเนี่ยมีมาให้มาพร้อมกับที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ ปรับพับเก็บได้คุณผู้ชม ช่องชาร์จนะครับผม เอาเลทชาร์จด้านหลังมีให้นะฮะที่วางของนะครับผมเบาะเป็นเบาะผ้านะฮะรับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อยคุณผู้ชม ข้อดีของเขานะฮะคือเบาะปรับพับได้เรียบนะครับนี่แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะเดิมแท้พรมผ้าสักหลาดด้านพื้นเนี่ยไม่มีรอยฉีกรอยขาดมาเลยคุณผู้ชมนะครับตัวไฟด้านบนปรับได้นะฮะแอร์ปรับได้นะครับแอร์เป็นรูกลมนะฮะ มีทั้งสามแถวเลยนะครับช่องแอร์นะเป็นรูกลมอันนี้คือข้อดีของ MU-X คือเบาะปรับพับได้เรียบมากๆนะฮะ ใครที่อยากจะได้รถที่ใช้สอยแบบอเนกประสงค์หน่อยนะครับผมก็คันนี้ตอบโจทย์ผู้ชมแน่นอน นะฮะ ซอกน็อตเดิมๆนะครับสปอร์ตเป็นอาร์คเดิมๆนี่ฝาประตูสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะ สันเหลี่ยมตัวรถสวยๆล้อหลังนะครับเป็นดิสเบรก เอ บี เอส เหมือนกันนะครับไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะครับคันส่งคัสซีตรงสวยแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับคันนี้รอยต่อตัวรถกิ๊บกิ๊บแบบนี้ไฟท้ายเป็นลาย guiding นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นหลอดฮาโลเจนคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้นะครับปัดน้ำฝนไล่ฝ้าไฟเบรกด้วยสามทำงานติดครบปกตินะฮะแล้วก็ฝาท้ายเป็นระบบโช้คอัพ แบบนี้เลยนะฮะแต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะเป็นโช้คอัพนะครับ เดิมติดศูนย์มานะฮะ ตัวนี้นะครับให้ดูน็อตยึดฝาท้ายนะฮะเป็นไงสวยๆนะ รางน้ำสปอตเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับอันนี้คือเดิมนะ สันเหลี่ยมมุมตัว body ของเขาไม่มีรอยตัดแต่งรอยเชื่อมรอยอะไรมาเลยนะครับให้ดูซอกน็อตก่อนนะครับด้านท้ายไม่มีชนแน่นอนนะฮะรับประกันได้เลยคุณภาพตัวรถผมบอกได้เลยว่าเกรด เอ นะฮะไม่มีที่ไหนสวยกว่านี้อีกแล้วนะครับสำหรับที่บริษัทออโต้ใครสนใจเดินทางมาดูรถติดต่อหาผมเซลล์หนวดออโต้ได้เลยคุณผู้ชมนะครับแล้วภายในกว้างมากๆนะฮะเบาะปรับพับได้เรียบเลยนะฮะแถวทรงแถวสามปรับพับได้เรียบหมดนะครับไฟด้านหลังมีให้นะครับช่องชาร์จ outlet ชาร์จมีให้นะฮะที่วางแขนพักศอกนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของแม่แรงเครื่องมือนะครับอุปกรณ์อยู่ครบ มีกล่องนะฮะไว้เก็บของเก็บสัมภาระได้ประมาณหนึ่ง นะครับตัวนี้สวยๆแบบนี้ภายในกว้างๆแบบนี้นะฮะติดต่อมาหาผมด่วนเลยคุณผู้ชมนะครับฝาท้ายเป็นระบบโช้คนะฮะ นี่เดี๋ยวกล้องถอยผมติดให้คุณผู้ชมคันนี้ไม่มีกล้องถอยนะฮะบอกแล้วว่าล้นๆเลยคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า โลโก้โลโก้มาเต็มนะครับด้านท้ายนะฮะโช้คอัพช่วงล่างนะครับเดิมยางอะไหล่แม่แรงเดิมนะครับเพลาเดิมแหนบเดิม นะฮะ สร้างมาเพื่อ คันนี้นะสร้างมาเพื่อขนของใช้งานหนักโดยเฉพาะนะครับหรือว่าจะขนคนช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นก็คันนี้ตอบโจทย์นะครับที่ไม่อยากได้ออปชั่นที่มันเยอะมากมายดูแลยุ่งยากระบบไฟฟ้าเยอะนะฮะก็คันนี้เลยคุณผู้ชม นะฮะเบาะเป็นเบาะผ้าด้วยนะฮะเดินทางไกลค่อนข้างสบายนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู ซอกน็อตเสา เอ ฝั่งคนขับแล้วกันนะครับ ไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชม อ่านี่นะครับผมสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ บันไดก็มีร่องรอยการใช้งานมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเก็บงานให้คุณผู้ชมสติ๊กเกอร์บอกความดันลมยางซอกน็อตเสา บีนะครับ นี่ดูให้หมดคุณผู้ชมนะครับดูรอบผมนะฮะไว้ใจได้เลยเหมือนคุณผู้ชมนะฮะมาดูเองที่บริษัทออโต้เลยนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดนะฮะติดต่อสอบถามผมได้เลยมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพร้อมบริการส่งมอบรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับฟังก์ชันออปชันกันบ้างดีกว่ากระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่ออโต้ฝั่งคนขับนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานเซ็นทรัลล็อกล็อกล็อกกระจกมีให้ปรับพับกระจกนะฮะได้นะครับตัวนี้เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะฮะ นุ่มๆนิ่มๆเลยเบาะทรงเดินทางเลยคุณผู้ชมนะครับเบาะปรับพับ manual นะฮะไฟปรับสูงต่ำได้สามระดับแอร์ด้านหลังปรับปิดได้นะฮะ มีเก๊เก็บของ เปิดฝากระโปรงนะครับ ที่เก็บแก้วนะฮะกุญแจไขเสียบแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปในตัวรถคุณผู้ชมนะครับ ได้เป็นกุญแจแบบไขเสียบนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ หน้าจอนะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที สีแบบดิจิตอลนะฮะตรงกลางแบบนี้แล้วก็เข็มมาตรวัดเรือนไมล์เรืองแสงนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟบอกสถานะเกียร์ติดครบปกตินะครับผมแล้วก็เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะฮะน้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้คุณผู้ชม ตัวนี้นะครับ หน้าจอ จอกลางเนี่ยนะฮะ จะเป็นแบบเชื่อมต่อบลูทูธวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เป็นระบบ แปด บิตนะฮะใครที่ชอบนะครับความเก่าแก่ความขลังนะฮะนี่เป็นไงตัวหนังสือตัวอักษรคิดถึงวันวานไหมคุณผู้ชมนะไม่น่าเชื่อว่ารถปี ยี่สิบ ยังมีอยู่นะฮะสำหรับ มิว เอ็กซ์ นะเขาอนุรักษ์ไว้จริงๆนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เล่นได้นะครับผม ยู เอส บี Bluetooth นะฮะเชื่อมต่อได้หมด เอ ยู เอ็กซ์ สั่งการด้วยเสียงก็ทำได้ ช่องแอร์นะครับดีไซน์สวยงามนะฮะไฟฉุกเฉินขอทางติดครบปกติ นะฮะแอร์เป็นระบบ manual คุณผู้ชมนะครับ นี่นะฮะ ดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับ outlet charge มีให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เกียร์เป็นแบบออโต้คุณผู้ชมนะครับหัวเกียร์หุ้มมาสวยๆแบบนี้นะฮะมีเกียร์ขึ้นลงทางลาดชันนะครับนี่บอกแล้วนะฮะ พื้นฐานเขาก็ไม่ได้แย่นะการลื่นการถลายนะครับมีให้นะครับขึ้นลงทางลาดชัน เอส เอ ซี A off นะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้านะเรียบร้อยคอนโซลตรงกลางดีไซน์หรูหรานะครับมีที่วางแก้วให้ที่วางแขนพักศอกจะเป็นหนังนะครับคุณผู้ชม นะครับมีเก็บของให้นะตัวนี้นะครับผม เอกสารคู่มืออยู่ครบ นะฮะ ครบเลยคันนี้ครบคันเลยนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด เซลล์หนวดทอโต้นะครับยินดีให้บริการด้านหลังนี่กว้างๆแบบนี้คุณผู้ชมนี่ที่บังแดดกระจกตัดแมนนวลนะครับปกติอยู่แล้วนะฮะ นี่ครบเลยนะฮะ ไม่มีรอยจดรอยเจิมนะครับผมรถใหม่มากนะฮะเอาไว้ใช้งานกันคุณผู้ชมใครที่อยากเปิดบริษัทแล้วอยากจะได้รถดีๆขับขี่ปีใหม่ๆไม่ต้องดูแลมันแนนนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่อง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับผมคันนี้ ดี ดี ไอ นะฮะดีเซลล้วนนะฝาโครงฝาเครื่องนะครับไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ตัวกระปุกเบรก เอ บี เอส นะครับผมมาสีเดิมโรงงานยังอยู่ให้ดูตัว body ด้านข้างคุณผู้ชมนะครับ body ด้านข้างเป็นไง คมสวยไหมนะฮะไม่มีรอยชนรอยถลอกปอกเปิกมาเลยท่อเทอพัดลมนะครับผมของเหลวเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่สายพงสายพานทำงานปกติคุณผู้ชมนะครับคานแล้วก็แผ่นเพจนะครับเดิมแท้รีเวทสีดำนะครับถ้าเป็นอีซูซุรีเวทจะเป็นสีดำแบตปีที่แล้วนะฮะปีสองพันหกสิบเจ็ดนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฝาโปร่งเดิมคุณผู้ชมไม่มีรอยขันรอยถอดแผ่นกันความร้อนตรงๆนะครับแน่นๆ ข้อมูลการรักษามีครบยางรองฝาโปร่งน็อตยึดนะฮะพวกนี้ไม่เคยขันเคยถอด นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนคุณผู้ชมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เครื่องยนต์เดียวกับ D-Max เลยนะครับแต่ปรับจูนมาให้เหมาะกับรถครอบครัวอย่าง มิว เอ็กซ์ นะฮะใครสนใจนะครับ มิว เอ็กซ์ คันนี้ติดต่อหาผมด่วนๆ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด หรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถลายยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ